สวัสดีจ้า ทำงานนิดๆหน่อยๆนะคะ ทำงานบ้านนะคะ พับผ้า ปูที่นอน ทำความสะอาดนะคะ กวาดเช็ดถูปัดฝุ่น ทำเหมือนจะไม่เหนื่อยนะ แต่เหนื่อย งานไม่ได้หนักนะคะ แต่เหนื่อย <laughs> เพราะว่าทำหลายอย่างนะคะ โบททำบ้านนี้นะคะ สัปดาห์ละหนึ่งวัน วันละ 3 ชั่วโมงนะคะ ในแต่ละวันเนี่ย ทำประจำพับผ้า ปัดฝุ่น ดูดฝุ่นนะคะ สิ่งที่ทำสลับสลับกันไปเป็นบางครั้ง เช็ดพัดลมเพดาน เช็ดชั้นบนผนังนะคะ เช็ดช่องแอร์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเพราะว่าเวลาเหลือจากทำประจำนะคะ เช็ดเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย เฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งหมดเลย มีน้ำยานะคะ ในการเช็ดปัดฝุ่นนะ และทุกครั้งนะคะ โบทอยู่บนบ้าน โบทต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเลย เพราะว่าบนบ้านมีทรายแมวนะคะ บ้านนี้เขาใช้เป็นทรายสังเคราะห์นะ ขึ้นบนบ้านทีไร ทั้งจามทั้งน้ำมูก ทุกครั้งเลยไม่มีครั้งไหนที่รอด <laughs> ต้องกินยาแก้แพ้ทุกครั้งนะคะ ต้นวิดีโอที่คุณเห็นคือพับผ้าข้างล่าง นี่เป็นคำตอบสำหรับคำถามที่ใครบางคนอาจสงสัยทำไมถึงเอาผ้าไปพับที่เคาน์เตอร์ครัว เป็นความคิดของเจ้าของบ้านนะคะ คุณป้าบอกให้ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ให้สะอาดแล้วเอาผ้าไปพับที่เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ช่วยโบ๊ทได้เยอะเลย เพราะโบ๊ทพับผ้าบนบ้านทีไรนะ ภูมิแพ้หนักจ้า ทำงานเสร็จแล้วไปซื้อส้มมากินที่บ้านนิดหน่อยนะคะ ส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าแมนดารินหรือ tangerine นะคะ ที่ปอกเปลือกเหมือนส้มบ้านเรา ถ้าเป็น orange ปอกเปลือกไม่ได้นะคะ เป็นเปลือกหนานะคะ บ๊ายบาย